ได้เล่นด้วย เอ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 ห้อง
โอ้โหแอมแต่งบ้าน
พัง
มีอะไรบ้างมีแพนด้า
พังไหมพังเหรอลูก แล้วมันเย็นไหม
มันไม่เย็นเลยอยู่ตรงไหน
อ๋อแล้วห้องเอ็มเย็นไหม
ห้องเอ็มห้อง
ที่เรียนหนังสือเย็นไหม
หนังสือเย็น
เอ็มครับเอ็มครับเอ็มครับยังไม่พังบ้านนะเอ็มไม่เอานะเอ็ม
เอ็ม
เอ็มไม่พังบ้านนะ
เอ็มเอ็มไม่เอา เอ็มครับไม่เอา
มานอนดูลูกมาเร็วมานอนดูนี่เร็ว
เอ็มไม่พังบ้าน
เอ็ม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 มานี่เอ็มมานี่เอ็มมานี่เอ็ม เอ็ม
เอ็มไม่พัง
เอ็ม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 
เข้า
เอ็มไม่เอาเอ็มเอ็มมานี่เอ็มออกมาก่อน
เอ็มเอ็มออกตรงนี้
เอ็มมาเอ็มออกมาสิเอ็มออกมา
เ
เอ็มออกที่เดิมเอ็มออกทางเดิมไม่เอาออกทางนู้นออกไม่ได้ออกทางนี้
อ็มชน
ใช่แอมแอมมา
ชน
เอ็มออกมาลูกเอ็มออกมา
เอาเอ็มเอ็มจะเอาหนอน
ไม่ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อนขอยืมก่อนขอยืมก่อน
ไม่ ขอยืมก่อน
ขอยืมก่อน <laughs>
เอ็มมาดูลูกกับพ่อเร็ว
ทำบ้านที่สวย เลือดูดิ
ดูแล้วดูแล้วลูกดูแล้วพ่อดูแล้ว
ทำไม
ไม่ให้เอ็มดูด้วยเอ็มดูด้วย
ขอยืมขอยืมหนอนแป๊บหนึ่งขอยืมหนอนแป๊บหนึ่ง
เอ็มยืนดูเลยยืนดู
อืม
หนูยืนอยู่นิดนึง
เอาหนอนเอมมาประดับด้วยบ้านเอมไง ใช่ปะบ้านเอมแอม เนี่ยบ้านเอมแอม
บ้านเอ็มแอมอยู่ไหนลูก
มีกระต่าย
นี่บ้านเอมแอม
เอ็ม
ให้พี่แอมยืมแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวพี่แอมก็คืน เอ็มระวังหัวชนผนัง